3 suffix รู้แล้วเพิ่มคำศัพท์ตรึม Hello there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I've got three suffixes for you. First of all, I would like to make clear what suffix is นะคะก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า suffix คืออะไร แล้วเดี๋ยวเราพูดคำนี้ไปเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันคือหมายความว่าอย่างนี้นะคะ So suffix is something that you put after a word นะคะก็คือคำที่เอามาต่ออีกคำหนึ่งให้เปลี่ยนความหมายไปนะคะ And then after that, that new word has a new meaning. ใช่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 นะคะ ก็คือกีจะชอบเรียกว่ามันเป็นแบบหางของคำที่เอามาเติมอีกคำหนึ่งอะไรเงี้ย เติมหางเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนความหมายนะคะ ทีนี้มันมีหางอะไรบ้าง วันนี้กีเอามาให้ 3 ตัวนะคะ ถ้ารู้ 3 ตัวนี้คำศัพท์เพิ่มตรึมอ่ะ เออ แล้วไปเห็นที่ไหนนะ รู้เลยว่าแปลว่าอะไรนะคะ So the first suffix that I have brought to you is the word less. ใช่แล้วนะคะคำว่า less ทีนี้ตัวคำว่า less เนี่ย มันจะเอาไปเติมกับคำอื่นๆนะคะ เป็นหางของมันนะ less นี่แหละนะ เช่นคำว่า care เออ care care นะคะ care ก็คือ care เป็นกริยาที่แบบ I care about you อะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นกริยา แต่ถ้าเราเติมคำว่า careless เออ careless แบบนี้นะคะ มันจะมีความหมายที่เปลี่ยนไป นั่นหมายความว่าไม่ care <laughs> ใช่ ถูกต้อง เพราะ suffix ที่สะกดแบบนี้นะคะ less suffix less แปลว่าไม่มีหรือว่าปราศจากนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราเอาไปเติมกับคำใดก็ตามนะคำคำนั้นก็แปลว่าศูนย์แปลว่าไม่มีนะคะ careless ไม่มีความแคร์ไม่มีการใส่ใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะหมายความว่าประมาทนั่นเองนะคะ For example, I'm not a careless driver. I'm not a careless driver นะคะ ฉันไม่ใช่คนขับรถที่แบบว่าชอบขับไปแบบประมาทนะคะ คือ a careless driver โอเค ทีนี้ก่อนที่จะไปตัวอย่างอื่นนะคะ กีก็อยากจะเสนอ suffix ที่ 2 ก่อน เพราะว่ามันคู่กันนะคะ So the second suffix is the word ful. Ful นะคะ ful. Okay, now this one, if you put it at the end of other words, it means the opposite to the suffix less. Okay, มันจะตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกับ less นะคะ ก็คือ full คือเต็มไปด้วยมีความเยอะในสิ่งนั้นนะคะ For example, if you say care Careful, that's right, careful แปลว่าอะไรทุกคนรู้คำนี้ใช่ไหมคะแฟนคลับรู้ทุกคนรู้นะ <laughs> careful ก็แปลว่าระวังนั่นเองใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่ามันแปลว่าเต็มไปด้วยนะถ้าเราดูทีละคำนะคะ careful ก็คือเต็มไปด้วยความแคร์อ๋อเต็มไปด้วยการใส่ใจนะคะแล้วคนไทยก็มาแปลว่า ระวังดูเยอะๆมองเยอะๆใส่ใจเยอะๆเราเรียกว่าระวังใช่ไหมคะดังนั้นเราได้สองคำนะ careless ประมาทไม่แคร์ไม่ดูไม่ใส่ใจนะคะแล้วก็ careful ก็คือเต็มไปด้วยความใส่ใจก็คือระวังนั่นเองนะคะ And how about other words? How about this one? Hope หวังนะคะเป็นกริยานะถ้าเติมเข้าไปเป็น hopeless โอ้โห สิ้นหวังใช่ไหมคะ hopeless ไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ hopeless แต่ถ้าเติม hopeful เป็นไง hopeful ก็คือเต็มไปด้วยความหวังมีความหวังนั่นเองใช่ไหมเห็นไหมเติมแค่คำเดียวรู้ความหมายตั้งเยอะแยะนะคะ Other examples, colorless, colorless นะคะก็คือมีสีไหม colorless ไม่มีสีก็คือไม่มีสีไม่สีสันไม่สดใสไม่ฉูดฉาดแต่ถ้าเราบอกว่า colorful, wow, your shirt is colorful ก็คือเสื้อเธอเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยสีสันเลยนะคะเพราะว่าเราเติมคำว่า ful เข้าไปใช่ไหมคะ colorless and colorful. Alright, the last one, how about this one? Help นะคะ help ก็คือช่วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราบอกว่า helpless, helpless โอเคก็คือปราศจากการช่วยใดๆนะคะแต่ความหมายในที่นี้นะมันหมายความว่าเราเนี่ย เกินที่คนอื่นจะช่วยเราได้แล้วเช่นสมมุติว่ากีบอกว่า I'm so bad at playing tennis, I'm helpless <laughs> ในที่นี้ก็คือว่าคือเล่นเทนนิสไม่เก่งมากๆเลยแย่มากๆเลยคือแบบไม่มีใครหรืออะไรมาช่วยฉันได้นะคะในแง่ที่ว่าแบบ ทำอะไรได้ไม่ดีอ่ะเราจะว่า I'm helpless อย่างนี้โอเคไหมมันจะมีความหมายอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งคือ helpful helpful ก็คือคนนี้เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือว่า เป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรให้ประโยชน์กับเรามากๆเพราะช่วยเราเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า oh, Johnny is so helpful. Johnny is so helpful เห็นไหมคะจอห์นนี่เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าถ้าเป็นประสบการณ์เราก็บอกว่าเขาช่วยเรามากๆเลยนะคะ is so helpful โอเค หรือจะเป็นสิ่งของก็ได้นะเช่น having a mobile phone is so helpful. Having a mobile phone is so helpful นะคะนั่นก็คือการมีมือถือเนี่ยมันช่วยได้เยอะมันมีประโยชน์นั่นเองนะคะ helpful. Okay, now the third suffix, suffix ที่3นะคะวันนี้กีเอามา3ตัวนะ suffix ที่3คือคำว่า ness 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 นะฮะ นั่นหมายความว่ายังไง เช่นอะไรนะคะ Let's look at the examples. This one, the word friendly. Friendly friendly ปกติแปลว่าเป็นมิตรใช่ไหมเป็น adjective บอกอธิบายว่าบุคลิกนิสัยเป็นยังไง เป็นคน friendly นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเติม ness เข้าไป นั่นก็คือ friendliness friendliness นะคะ จะหมายความว่าความเป็นมิตร ความเป็นคนที่นิสัยแบบ friendly เนี่ย เราจะใส่คำว่า ness เข้าไปนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เจอ ness เราก็จะรู้เลยว่ามันเป็นคำนามนั่นเองนะคะคำนามที่แปลว่าความหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่าคนไทยจะแปลว่าอะไรนะคะ Other examples are goodness ความดีแทนที่เราจะพูดว่า good ที่เป็น adjective ใช่ไหมคะ เราพูดว่าความดี เราจะพูดว่า goodness โอเค or darkness อันนี้น่าจะคุ้นนะคะ ความมืดนั่นเอง เราจะเรียกว่า darkness ดังนั้น suffix ตัวนี้นะคะ ถ้าเติมเข้าไปมันจะกลายไปเป็นคำนามนะคะ แล้วแต่ว่าภาษาไทยจะแปลคำนามคำนั้นว่าความหรือการหรืออะไรก็ตามนะคะ So that's it. These are all the three suffixes that I have brought to you. I hope they are useful for you and you are now having more vocabulary in your bank. Okay? If you like something like this, then just comment down below, or if you can think of other words with these suffixes, then just comment down below so that we can share and learn together นะคะ ถ้าใครคิดออกว่ามีคำว่า ness คำว่า less แล้วก็คำว่า ful นะคะ มีคำไหนอีกนะ ให้คอมเมนต์ไว้เลย จะได้เรียนไปด้วยกันนะคะ So that's it. If you like my videos, please do subscribe and hit the bell for YouTube. And if you are interested in following me through my other social media platforms, then these are all of them. It's the same name, Vanilla English Channel. Yes. <laughs> That's it for today. Bye for now.